สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเนตรชนกคำชูเลขที่สามค่ะ ดิฉันนางสาวกมลชนกคำชูเลขที่ห้าค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับการทดลองที่มีชื่อว่าน้ำผุดน้ำจม งั้นเราไปเริ่มการทดลองได้เลยค่ะ
จุดประสงค์ในการทดลอง เพื่ออธิบายลักษณะการเกิดน้ำผุดน้ำจม
สมมติฐานในการทดลอง น้ำจะไม่เกิดการผสมกัน โดยน้ำเย็นจะจมตัวลง และน้ำร้อนจะลอยตัวขึ้น
โดยมีอุปกรณ์ดังนี้ หนึ่ง กล่องใส สอง น้ำร้อนและน้ำเย็น สาม สีผสมอาหาร
สำหรับวิธีการทดลองมีดังนี้ หนึ่ง นำน้ำอุณหภูมิห้องใส่ลงในกล่องพลาสติกใส สอง นำสีผสมอาหารสีแดงผสมรวมกับน้ำร้อน และสีน้ำเงินผสมรวมกับน้ำเย็น สาม เทน้ำทั้งสองลงในกล่องใสพร้อมๆกัน และสังเกตการทดลอง
ผลการทดลอง น้ำร้อนลอยตัวสูง น้ำเย็นจมตัวลง
สรุปผลการทดลอง เมื่อเรานำน้ำร้อนและน้ำเย็นใส่ลงในกล่องใสแล้ว จะสังเกตได้ว่าน้ำร้อนจะลอยตัวสูงขึ้น น้ำเย็นจะจมตัวลง
เป็นเพราะว่าน้ำเย็นมีโมเลกุลความหนาแน่นมากกว่าน้ำร้อน จึงทำให้น้ำเย็นจมตัวลง และน้ำร้อนลอยตัวสูงกว่า